อันนี้เป็นทางปากทางเข้าครับเพื่อน ปากทางเข้าน้ำตกวังตะไคร้ครับ สวยงามมากครับผม ดอกเฟื่องฟ้าสองฝั่งทางเลยครับเพื่อน เอาเลี้ยวไปทางไหน <laughs> บรรยากาศดีมากครับ น้ำตกวังตะไคร้เพื่อน บรรยากาศร่มรื่นมากครับผม ร่มรื่นสวยงามครับ บรรยากาศดีมาก จอดตรงไหนเนาะทีนี้แม่ง อ่ะ ของเพื่อน อุทยานแห่งชาติวังตะไคร้ครับเพื่อน อุทยานแห่งชาติวังตะไคร้ สวยงามมาก อันนี้เป็นบึงบัวครับ บึงบัวหน้าอุทยานครับ ก็ทำให้สวยงามครับเพื่อน สวยงามมาก ผมไม่รู้ว่าเป็นบัวอะไรนะเพื่อน บางทีก็เหมือนบัวแดง บัวนาอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าสวยงามมากเพื่อน สวยงามมาก จัดสวนได้สวยจริงๆครับ ฝั่งนี้ก็มีเพื่อน ฝั่งนี้ก็มี เนี่ย ฝั่งเนี้ย สวยงามครับเพื่อน สวยงาม สวยงามมาก สวยงามครับ อ่ะ อันนี้ก็จัดสวยมากเพื่อน จัดสวยมาก อ่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ครับ ดาวเรืองครับ ดาวเรือง อันนี้ก็เป็นชิงช้าครับเพื่อน ชิงช้า ชิงช้า ชิงช้าไม้ไผ่ครับ สวยๆเลย ใช้งานได้จริงครับเพื่อน ใช้งานได้จริง สวยงามมากครับ